Okay. Yeah.
สวัสดีครับผมนะครับพบกับอาจารย์พิรชัชนะครับจากช่องพิรชัช เอฟ ซี พต Channel นะครับผมแล้วก็ช่องพิรชัช เอฟ ซี พต แฟมิลี่ นะครับผมนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดนะครับ ทำไม ฝ่ายผู้สูญเสีย และผู้สนับสนุนจึงมีอาการไม่ชอบการปรากฏตัวหรือการขึ้นให้ปากคำของพยานฝ่ายจำเลย ท่านคิดไหมครับว่ามันผิดปกติตรงไหน เพราะการต่อสู้ในชั้นศาลนะครับมันต้องมีฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งฝ่ายโจทก์เองก็เบิกพยานครบแล้ว ไม่ปรากฏว่ามีฝ่ายจำเลยเนี่ย นำชื่อ หรือนำผู้ที่เป็นพยานของฝ่ายโจทก์เนี่ยมาเปิดเผยหรือมาบูลลี่หรือมาใส่ร้ายหรือมาข่มขู่ แต่พอถึงการเบิกพยานฝ่ายจำเลยมีคนไปถ่ายในชั้นศาล มีคนนำชื่อนะครับ พยานฝ่ายจำเลยเนี่ยออกมาบูลลี่มาด่ามาว่า และมาข่มขู่ เป็นอะไรที่ประหลาดมากที่ ที่ปกติแล้วเนี่ยนะฮะ ฝ่ายโจทก์ต่างหากครับที่อาจจะถูกฝ่ายจำเลยคุกคาม หรือไปทำร้ายพยาน นะครับหรือข่มขู่พยาน แต่แบบนี้นะครับกลายเป็นว่า พยานฝ่ายจำเลยเองกลับอยู่อยู่ไม่ได้ ต้องหนี เพราะว่าถูกข่มขู่ ถูกข่มขู่ว่า ให้การเท็จจะเป็นนั่นเป็นนี่ นะครับประเด็นแรกครับหนึ่ง คุณกลัว นะครับ คุณกลัวข้อมูลนะครับ ที่ทนายฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับ ได้เบิกพยานฝ่ายจำเลยยี่สิบกว่าปากเพื่อยืนยันฐานที่อยู่และเวลาน้องหายก่อนเก้าโมง ข้อมูลนี้ เพิ่งจะเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์กำลังสร้างสรรค์กันอยู่ ทำไมฝั่งนู้นจึงมาดิสเครดิตหรือพยายามจะบอกว่า คนเหล่านี้ให้การเท็จ ต่อศาล ถ้าเป็นเช่นนั้นคุณจะมาเกี่ยวข้องกับเขาทำไม เขามีทนาย ทนายบอกเขาได้ ต่อมาครับเขาจะเอาชีวิตไปเสี่ยงด้วยการไปโกหกในชั้นศาลทำไม ปัญหาคือมันเกี่ยวข้องกับคุณมันคนละส่วน ดังนั้นเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ จะกลัวว่า เมื่อข้อมูลว่าน้องหายก่อนเก้าโมงเนี่ยไปปรากฏในชั้นศาล อาจจะทำให้ศาลเห็นและเชื่อตามหลักฐานที่ปรากฏจริง มันจะทำให้สำนวนอันแรกที่กล่าวหาจำเลยเนี่ย จะกลายเป็นความเท็จทั้งหมด ดังนั้นเขาจึงจู่โจมโจมตีนะครับพยานฝ่ายจำเลยว่าให้การเท็จถูกต้องครับ เพราะว่าในสำนวนอันดับแรกที่คุณกล่าวหาหรือให้จำเลยเป็นคนผิดเนี่ย มันเริ่มจาก ลุงพลไปรับพระ เกือบสิบโมงเป็นต้นไป อัยการก็ไม่รู้ว่ามี ข้อมูลว่าน้องหายก่อนเก้าโมง ดังนั้นถ้าทนายฝ่ายจำเลยนะครับได้สร้างสรรค์ข้อมูลและก็มีพยานรับรองอย่างถูกต้อง วันที่เกิดวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งนะครับคำพูดของสามบ้านนะครับตลอดจนพยานฝ่ายจำเลยที่เขาทนมาอยู่ได้ที่เขาทนเก็บหลักฐานไว้เป็นเวลาสามปี เพื่อจะช่วยนะครับลุงพลที่เขาว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาจึงนำหลักฐานพร้อมที่จะมาเป็นพยานฝ่ายจำเลยเพื่อยืนยันว่าลุงพลบริสุทธิ์และก็ มีหลักฐานน้องหายก่อนเก้าโมง ถ้าสำนวนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บรรจุเข้าไปในศาลแล้วก็ให้ศาลได้ยินได้ฟัง แล้วก็อัยการก็เพิ่งได้ยินได้ฟังว่า ข้อมูลน้องหายก่อนเก้าโมงเนี่ย น่าเชื่อถือ ถ้าน่าเชื่อถือแสดงว่า สำนวนก่อนเนี่ย ก็จะเป็นเท็จต้องเลือกฝั่งหนึ่งฝั่งใดต้องเลือกข้อมูลหนึ่งข้อมูลใดระหว่างสำนวนแรก ที่ จำเลยโดน กับ ข้อมูลฝ่ายจำเลยที่ยืนยันว่าน้องหายก่อนเก้าโมง ถ้าศาลเชื่อมั่นในข้อมูล ถ้าศาลเชื่อมั่น นะครับในข้อมูลน้องหายก่อนเก้าโมง สำนวนแรกก็เป็นอันโมฆะ ไม่น่าเชื่อถือ ก็ต้องมีการยกฟ้อง ก็ต้องมีการยกฟ้อง ส่วนอัยการท่านได้เห็นข้อมูลน้องหายก่อนเก้าโมงเนี่ยเพราะท่านเพิ่งได้เห็นได้ทราบ ดังนั้นถ้า จำเลยนะฮะ เรียกว่าพ้นผิดในศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นยกฟ้องเนี่ย อัยการเป็นทนายฝ่ายโจทก์จะ อุทธรณ์หรือไม่ อัยการจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่เมื่อข้อมูลว่าน้องหายก่อนเก้าโมง อันนี้น่าสนใจนะครับว่า เหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับดังนั้น อี พี นี้ก็ก็ยืนยันว่า ทำไมฝั่งตรงข้ามลุงพลแทนที่จะดีใจ นะครับได้นำลุงพลเข้าสู่ระบบความยุติธรรม และลุงพลก็ได้ต่อสู้อย่างเต็มที่แทนที่คุณจะมั่นใจว่าในหลักฐานตัวเองที่มี แทนที่จะปล่อยให้ทนายฝ่ายจำเลยและจำเลยเนี่ยก็เบิกพยานฝ่ายจำเลยปกติ เป็นส่วนใครส่วนมันไม่ต้องไปอยากรู้ไม่ต้องไปโจมตีพยานของเขา ทำไมทำไม่ได้ กลัวอะไร กลัวข้อมูลน้องหายก่อนเก้าโมง หรืออย่างไร จริงๆแล้วคุณมีหลักฐานเด็ดว่าลุงพลอุ้มลุงพลฆ่ามี ลายมือ ดี เอ็น เอ หรือไม่ไม่มี ดังนั้นเมื่อไม่มีแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริง แต่ข้อมูลน้องหายก่อนเก้าโมงเนี่ยมีจริง คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ